ไปเพิ่มอาณาเขตของเกาะเรานะเกาะมันเล็กเกินไปเราต้องไปเกาะนู้นนะครับ เกาะแห่งเทพ ตั้งชื่อเองเนี่ย แล้วมัน ยอมไม่ตายเพื่อยอมความเป็น ความเป็นจริงที่ยังไม่เคย ตาย เราต้องการ พลังอันไร้เทียม เราต้องการพลังอันไร้เทียมทาน ผู้ที่มีพลังอันไร้เทียมทานเกินว่ามนุษย์ในตำนาน ขุดก่อนนะครับตอนนี้ก็มีทางขึ้นไว้ โอ้ยนี่มา การสร้างเนี่ยมันยากมากนะ เปล่า ไม่รู้ ขอบคุณมากที่ช่วย นี่ โอ้นี่ลงมา อันนี้ก็ได้นะครับที่ปั๊มอินฟิลิเตอร์นะครับ ด้านล่างเป็นไม้นะครับก็ได้เวลาขุด แบบ live stream เนี่ยก็ได้ง่ายๆหน่อย ก็ได้ไหม เกมนี้มีแปลกๆข้อหนึ่งคือมันหายใจโคตรนานเลย ปิดไว้ช่องหนึ่ง กันเผื่อไว้ ถ้ามันสมัยก่อนไม่ได้นะ เนี่ยเวลาเงี้ยมันก็กระเด็นเราก็จะโดนกระเด็นนะครับ แบบขี้งกมากอ่ะ ปิดไว้เลย กูเอาเหล็กไปเผาก่อนได้เหล็กเพียบเลย เฮียเฟียวเหล็กไปเพียบ <laughs> คุ้มไหมคุ้มสิ คุยกับใครวะ คนดูใช่ไหมครับ พอพูดกับผมหน่อยได้ไหมโยผมคุยกับใครอยู่ ฮะเวลาเกินไปเพียบ เยี่ยมฝัดฝัด เดี๋ยวไปวางนี้ก่อน เวลาขุดก็ได้ขุดง่ายๆหน่อย แบบเวลาขุดก็ได้ไม่ขุดเกินนะครับ เขาว่าเกรงใจกูมีมากเลย เฮ้ยเฮียโดนเผาไปแล้ว ยังไม่ แล้วหยุดไม่ได้เลยนะ ความรู้แรง แต่เราเข้าไปในจุดตรงนั้นนะเพราะมันอยู่ก้อนเดียวเยี่ยมมันเปียหินเพียบเราไปจุดตรงนั้นก่อนนะเพื่อดวงดาวอันยิ่งใหญ่ของพวกเรา อะไรนะ แล้วคนที่รถไฟรอเรา อยู่มีสองทางเนี่ย ผมผิดสองทางนะไม่น่าใช่อะไรไม่น่าใช่ แล้วก็ไปปลูกข้าวใกล้ๆลาวานะอันตรายเกินไป มันก็ตกมาทางนั้นหรือทางนู้นน่ะหรือตกลาวา เยี่ยมจริงๆ ก็น่าเบื่อเลย ก็รู้แล้วว่าคนเล่นเวลาเงี้ยแม่งโคตรชิบหาย <sighs> ปวดฉี่มาก นี่ตดทีหนึ่งด้วย ทนดูไปก่อนนะครับ ความน่าเบื่อมันมาผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมออกมามันออกมาเขียนว่า1ตอน อะไร1ตอน1ตอน1ตอน1ทับครึ่งนะครับ2อะไรเงี้ย ผมก็แบ่งเป็น2คลิป ละมั้งนะ คำว่าละมั้งด้วยนะ มาเริ่มมันตรงกันได้ที่คนเดาว่าผมมาทำอะไรตอนนี้ เกิดคุณเดาได้คุณเป็นริวจิตสัมผัสผมให้เวลา3วิ เดี๋ยวเข้าครับ1 2 3หมดเวลาแล้วครับ ตอบคนร้ายก่อนเลยครับ นี่ครับ มาปลูกข้าวได้ เฮียข้าวคนน้อยเลย มันปลูกได้ไหมเนี่ยถามจริง มันโอกาสด้วยเนี่ยฮะ ปลูกได้ไหม ข้าวมันน้อยเหลือเกิน อดอยากอดนอนมานานอดอยากอดนอนอะไรวะ พูดอะไรแปลกๆกู ข้าวก็ไม่ค่อยมีกินทีก็เล็กเล็ก ตายก็ตายง่ายๆแล้วเนี่ย พูดจริงนะตายง่ายมากเลยนะที่มันแคบ แล้วก็ขี้เกียจขยายอาณาเขตนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง บวกนี้ด้วย ดิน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  เอ๊ะ แปลกๆทำไมดินมีดินอยู่สองชนิดเนี่ย มันนี่ดินอันนี้ดินอันนี้ดินขี้เลอะนะครับดินขี้เลอะ เข้าใจคิดนะเรา พยายามเพิ่มด้วยอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นดินแบบใหม่นะดินขี้เปียกน่าใช่ พอเลย ให้คนดูชื่อผมในนี่นะครับ นี่แล้วนะครับในผมบอกไปแล้วตอนตอนแรกๆว่าผมชื่ออะไรนะครับ ก็ไงหน่อยชื่อในคลิปนะ ในชื่อจริง ที่จริงผมก็เรียกชื่อมั่วๆไปเพราะผมมีหลายชื่อ แต่ผมไม่บอกชื่อจริงนะ ไม่เฟียวตกชิบหายเลย ปลูกทีนี้พอ เกรงใจตัวเองมั่ง ปลูกเท่านี้มันก็เหลือเกินกินละมั้งนะมั้งนะมั้งหนอ ข้าวอยู่อันเดียว เอ็นเนอร์น้องนั่นจะมีปฏิปา ปฏิปี ปฏิเป็น เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ดูดีๆแล้วเนี่ย เราต้องบรรจงแบบอื่นนะบรรจงบรรจง จงบรรจงมันปันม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 ันจง กูเหยียบตอนนี้เฮียโดนตรงนู้นแทนทำไมวะ เฮ้ย กูฟังไหมครับนะถามมา คุณรู้ยังว่าผมคิดอะไรอยู่ ให้คุณเวลาให้คุณเดานะครับเนี่ย เกิดน้องๆถามว่าทำไมไม่แบบเอาน้ำลากไป ผมขี้เกียจทำครับ คำเดียวขี้เกียจทำ เท่านี้แหละคำตอบ เฮียไม่หิวเลยเอาไว้วิ่งแน่เลย ดีแล้วไม่ต้องหิว บ้านก็ไม่ฟางนะกูเนี่ย ฟางบ้านก่อน กันเผื่อ monster มีเยอะนะครับ และยิ่งเราไปไกลๆเนี่ย monster ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็จุดเด่นของเกมนะครับ ฟางมาเท่านี้ ฟางทำไมเยอะแยะมากมาย มือที่ผาย พูดกับใครอีกเราก็ไม่รู้ สวัสดีครับผี ผีครับคุณเร็วครับบอกผมหน่อยคุณคุยกับใคร คุณคุยกับควายอยู่ขอบคุณมากครับ ช่วยคุณได้มากเลย ก็สร้างบ้านเสร็จเนี่ยก็ขอเก็บจบ คลิปนี้ก็ถึงปัก30เนี่ยผมก็เลิกนะ30หรือเนี่ยแบบอันเนี้ย สักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ทั้งแม่ง มันก็ต้องเลือดหรูได้มากนะเข็นเกาะก็รู้เรื่อง เหี้ยแม่งเล็กชิบหาย เราต้องสร้างบ้านเล็กๆตามไปด้วยนะครับยกเว้นหลังคาเราต้องสร้างไว้เลย3บล็อกขึ้นไป เพื่อความสบายหัวของเรานะครับหัวก็ได้ไม่ทูไถอยู่หัวล้าน เนี่ยมีอยู่เท่านี้บ้าน ป้องกันอะไรมากมายนะ อี หมดยัง ไม่พอ ต้องเติมอีก อีเสร็จบ้านกูละ มาทุเรศชิบหาย <laughs> บ้านทุเรศจังต้นไม้ก็มีอยู่อันเดียวเนี่ย บุกนี้แทนเดี๋ยววางไว้ที่อื่น อันตรายเกินไป เราก็วางนั้น ตอนนี้เราวางมาที่เดิมนะ ว่าไม่เล่นหาย ซอมบี้ก็ไม่เกิดก็ไม่แปลกไม่ซอมบี้บอกไม่เกิดหรอกเนี่ยไม่ดาวที่ เก่งใจซอมบี้อย่างกูมากกูไม่นี่ มาถึงกูว่ากูคงทุเรศน่าดูอีห่า แม่งดาวมึงเล็กแค่เนี้ย มึงว่าดาวมันใหญ่ๆก่อนแล้วมึงที่เยอะอะไรเงี้ยกูมา นั่งมาอะไรกูเกรงใจอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไม่มีกล่องอ่ะ สร้างอะไรของก่อน ที่นี่เราจำเป็นมากนะ พูดจริงๆ สร้างกล่องกับสร้างกล่องเดียว ประตูยังไม่มีเลยเอ้าเฮียกูมีฟักทองตอนไหนวะเนี่ย อ๋อขุดมาลืม ตอนนั้นไม่น่าคิดไปเจอฟักทองมันนี่อยู่ <laughs> ไหนวะ ไหนวะฟางไม่พออีกเหรอ คิดมันขี้งกอะไรขนาดนั้น ไม่ใช่ไหนอ่ะนี่ไง ตาถั่วตั้งนาน กินถั่วกินถั่วกินถั่วเอาอี พูดถึงกินถั่ว กินถั่วกันไหมไม่เลิกนะเราเนี่ย ฉันไม่กินก็กินถั่ว ถั่วของฉันมันก็สบายฟางสักเกาะหนึ่งก่อนไหม เอาไว้นี่เลย ขนแกะ ที่ขุด ขวาน ดาบ ชุดหนึ่งชุดพอกันตัวเองไว้ชุดเกาะ เขี่ยแม่งทีหนึ่งฟางไปเยอะเลย เหล็กมันเยอะไงเหล็กมันเยอะเราไม่ถูกมองว่าเรารวย แต่ความจริงเราจน ยิ่งใหญ่จริงๆบ้านนี้มันเก็บอะไรได้มั่งวะเนี่ยฮะ คิดอยู่ว่าฟางเก็บอะไรเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา งั้นเราฟางไว้ตรงริมนี้กันนะ เตียงก็ไว้ตรงนี้ให้ดี อ๋อเตียงไว้ด้านหน้า ตัวเตียงนะไว้ เก็บของก่อน เก็บเหล็กด้วย เก็บถังไว้สักถังได้ไหมตอนนี้ไม่ต้องใช้ถังเก็บไปก่อน เจอแกะค่อยใช้ ขุดหินไป ผมว่าการเล่นนอกรอบด้วยนะครับแบบขุดหินอะไรเงี้ยแบบเรียบเก็บก่อน นะครับเพื่อให้ผู้ชมเนี่ยไม่เบื่อ ผมโคตรเบื่อเลยต้องมาขุดเอา เหนื่อย ฉันต้องพูดคำเดียว ฉันก็บอกได้ว่าฉันเหนื่อยใจตัวเองไปไกลๆไป มาขุดหินจากด้านล่างนี่ก่อน ไม่แบบมีมีดมาทำอะไรครับโอ้ยตก ขุดหินด้วยนะ เอาขุดหินด้านล่างไปก่อนนะอย่าเพิ่งขุดนี้นะมันจะนี่น่ารำคาญ มาก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงแค่เท่านี้กันนะ เก็บหินก่อน ก็พูดว่าผมก็เล่นนอกรอบด้วยนะครับ ก็เจออะไรแปลกๆเนี่ยก็ ต้องแปลกผมเล่นนอกรอบนะ ก็ขอฟอดีรีบายสำหรับขอบคุณนะครับ ช่วยกระทืบไลค์แล้วก็ช่วยกดไลค์เอ้ยกดไลค์มันก็นั่นก็ได้แล้วก็กดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์ก็กดไปพูด3รอบทำไมเที่ยว <sighs> มา ก็ฝากขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เกิดมาดูหรือไม่ได้ดู เพราะไม่น่ามีใครดูด้วย ช่วยดูด้วยกันนะครับขอบคุณครับ